สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขัน บุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและ สอบ คัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆ หรือตำแหน่งรองปลัด ของอบตของเทศบาลของ อบจและของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ในส่วนของภาคกฎหมายที่ต้องสอบด้วย วันนี้เรามาเฉลยข้อ 96 กัน ข้อ 96 โจทย์ถามว่าผู้แทนเมืองพัทยาในคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาหมายถึงข้อใด ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่นายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ปลัดเมืองพัทยา และผู้แทนพนักงานเมืองพัทยา ขอไข่ นายกเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา และปลัดเมืองพัทยา ขอควาย นายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา และปลัดเมืองพัทยางองู นายกเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา และปลัดเมืองพัทยา จอจาน นายกเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ท่านตอบข้อไหน อยู่ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 นั่นเองครับ อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ ถ้าท่านได้อ่านกฎหมายฉบับนี้ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ เฉลยเลยนะครับ ข้อนี้เฉลยข้อกอไก่ ประกอบด้วยนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ปลัดเมืองพัทยา และผู้แทนพนักงานเมืองพัทยานั่นเอง ผู้แทนเมืองพัทยาในคณะกรรมการ เมืองพัทยา อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 หมวด 5 การบริหารงานบุคคลในเมืองพัทยา มาตรา 28 บัญญัติว่าเมืองพัทยาให้มีคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาคณะหนึ่งทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์และดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของเมืองของพนักงานเมืองพัทยาประกอบด้วยวงเล็บ1ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน วงเล็บ2นายอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดชลบุรีจำนวน3คน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประกาศกำหนดว่าเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารงานบุคคล ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจะประกาศเปลี่ยนแปลงการกำหนดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเมื่อใดก็ได้ วงเล็บ3ผู้แทนเมืองพัทยาจำนวน4คนประกอบด้วยนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ซึ่งสภาเมืองพัทยาคัดเลือกจำนวน1คน ปลัดเมืองพัทยา และ ผู้แทนพนักงานเมืองพัทยาซึ่งคัดเลือกกันเองจำนวน1คน ซึ่ง เป็นคำตอบของข้อ 96 นั่นเองอยู่ในมาตรา 28 วงเล็บ 3 ซึ่งผู้แทนเมืองพัทยามีจำนวน4คนประกอบด้วย นายกเมืองพัทยา1คน สมาชิกสภาเมืองพัทยา ซึ่ง สภาเมืองพัทยาคัดเลือกจำนวน1คน ปลัดเมืองพัทยา1คนและก็ผู้แทนพนักงานเมืองพัทยาซึ่งคัดเลือกกันเองจำนวน1คนรวมเป็น4คนในสัดส่วนของผู้แทนเมืองพัทยาในคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยา วงเล็บ4ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน4คนซึ่งคัดเลือกจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารงานท้องถิ่นด้านการบริหารงานบุคคลด้านระบบราชการด้านบริหารและจัดการหรือด้านอื่นที่จะเป็นประโยชน์แก่การบริหารงานบุคคลของเมืองพัทยาวรรค2การคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวงเล็บ4ให้กรรมการตามวงเล็บ1วงเล็บ2และ วงเล็บ2เสนอรายชื่อจำนวน6คนและ กรรมการตามวงเล็บ3เสนอรายชื่อจำนวน6คน ให้บุคคลทั้ง12คน ดังกล่าว ประชุมคัดเลือกกันเองให้เหลือ4คน วรรค3วิธี การคัดเลือกผู้แทนพนักงานเมืองพัทยาและผู้ทรงคุณวุฒิให้นำหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ที่คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลกำหนดมาใช้บังคับโดยอนุโลม วรรค4ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมีหน้าที่ดำเนินการจัดให้มีการคัดเลือกพนักงานเมืองพัทยาเป็นผู้แทนพนักงานเมืองพัทยา วรรค5ให้ปลัดเมืองพัทยาเป็นเลขานุการคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาวรรค6กรรมการซึ่งเป็นผู้แทนพนักงานเมืองพัทยาและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีและอาจได้รับคัดเลือกอีกได้และ ให้นำความในมาตรา6มาตรา7มาตรา8มาตรา9มาใช้บังคับโดยอนุโลม วรรค6ให้ นำความในมาตรา10มาตรา11มาตรา12มาตรา13มาตรา14มาตรา15มาตรา20มาตรา22มาใช้บังคับแก่การปฏิบัติ หน้าที่ของคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาโดยอนุโลม ทั้งนี้โดย ให้ การใช้อำนาจ ที่ โดยให้การใช้อำนาจ หน้าที่ตาม บทบัญญัติ ดังกล่าวเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการพนักงานเมืองพัทยาหรือนายกเมืองพัทยาแล้วแต่กรณี วรรคท้ายการกำหนดหลักเกณฑ์ เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของคณะ กรรมการพนักงานเมืองพัทยาให้ มีอำนาจกำหนดให้สอดคล้องกับความต้องการ และความเหมาะสมของเมืองพัทยาแต่จะ ต้องอยู่ภายใต้ มาตรฐานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลที่คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลกำหนด ครับซึ่งข้อนี้นะครับ ก็อยู่ในมาตรา 28 นั่นเองในข้อ 96 ท่านก็ไปทำความเข้าใจในมาตรา 28 นะครับสัดส่วนหรือประธาน สัดส่วนของ ภาคส่วนต่างๆนะครับว่ามีสัดส่วนเท่าใดก็เคยออกข้อสอบมาแล้วข้อนี้ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์นะครับมีทั้งหมด4 Facebook ในเฟซที่1ก็คือประพันธ์ เวารัมย์ส่วน Facebook ที่2ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่2ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่3ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่4ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ในช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ภาษาอังกฤษก็ @ประพันธ์2523 @prapun2523 ในช่องทาง TikTok นะครับ ก็ สามารถ ใช้แนวข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ และสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ของอบต.ของเทศบาลของอบจ.และของเมืองพัทยานะครับหวังว่าข้อสอบชุดนี้จะเป็นแนวทาง เติมเต็มความรู้ให้ท่านในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 96 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ